สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
อ้าวเสียงมาก่อนแล้ว ยังไม่ให้ดูครับยังไม่ให้ดูครับว่าว่าเป็นใคร วันนี้เรา
วันนี้พาเที่ยวค่ะ
น่ะเห็นปะบอกแล้วเป็นไงนี่ไม่ได้ขับรถเองนะครับมีคนขับรถให้ อยากรู้เปล่าว่าใคร
ไม่บอกหรอก
ไม่บอกหรอก ก็ไม่ต้องบอกไป อ่ะให้ดูก็ได้ให้ดูก็ได้นิดนึงเฮ้ย
นิดเดียวนิดเดียว
นั่นนะเป็นไง เฮ้ยเฮ้ยเป็นไง ไปจบคลิปแค่นี้แน่ <laughs> โอเควันนี้เราอยู่กับ น้องตังมวยนะฮะ
ตั้งมวยอะไรสักอย่างนะ
ตังมวยอะไรสักอย่างนะฮะ
ใช่ก็เดี๋ยวมองกล้องตลอดเนาะไม่ต้องมองทาง
เฮ้ยไม่ได้ดีถ้างั้นอ่ะ เดี๋ยวเปิด autopilot ไป
เออ <laughs> เอานอนเลยแล้วกัน
เฮ้ยไม่ได้ไปขับไปเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ให้น้องตังมวยอ่ะตังเม ขับรถไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันเดี๋ยวก็ค่อยไปดูอีกที ไป เนี่ยดู
ไป let's go
ขนาดขับรถยังน่ารักก็คิดดู
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
เป็นไง ของจริงว่ะ
เกินไปแล้ว
เกินไปแล้ว
Mm, this thing I call love. It, it cries in a cradle like a baby all night. It swings, it jives, it shakes all over like a jellyfish. I kinda like it. Crazy little thing called
ไม่ต้องขับแล้วรถอะจอดเต้นก่อนเลย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เพลงนี้โคตรดีฮะ เสียงดีด้วยนักร้องก็น่ารัก
ที่สุด วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะ ไปดูเสื้อผ้าเวียดนาม กันที่สยามอยู่สยามสแควร์ซอยสอง
สยามสแควร์สองไป
ใช่จะพาไปช้อปปิ้งว่า ตอนนี้คือแบรนด์เวียดนามมันมาแรงมากทุกคน แล้วก็อยากพาไปดูว่าเขามีอะไรบ้าง เพราะว่าเนี่ยจะไปญี่ปุ่นเดือนตุลาใช่ไหมคะ เดือนหน้าก็ต้องช็อป
อ่า
ต้องดูเออของต้องมี
ต้องช็อป วัน วันนี้เดี๋ยวมาติดตามชีวิตกันครับพริตตี้มอเตอร์โชว์หนึ่งวัน
ปวดหัว
<laughs>
ไม่มาด้วยแล้ว
ไม่มาเลยแล้วหัว แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันว่าชีวิตเขาอะวันวันหนึ่งเขาทำอะไรกัน วันนี้เราไม่มีอะไรนะคอนเทนต์ไม่มีอะไรเลยมาเสือกชีวิตเขาเล่นๆเหมือนกันฮะมาเสือกชีวิตเขาเล่นๆเหมือนกันฮะ
มาเสือกชีวิตเขาเล่นๆเหมือนกันฮะ
ตอนนี้อากาศก็ ค่อนข้างดีอยู่นะไม่มีแดดนะคะ แล้วก็คนไม่ค่อยเยอะ
อ่าผมก็เยอะ
ปกติมานี่คือคนเป็นล้านเลยนะ
คนเป็นล้านเลยเหรอ
ล้านล้าน
ล้าน ไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับ ติดตามวันนี้วันนี้ทั้งวันทั้งคืนบอกเลย จะอยู่กับน้องตังมวยทั้งคืนครับ ทั้งวันทั้งคืนบอกเลย
เราต้องเติมพลังด้วยการดื่มน้ำวันละแปด ชั่วโมงนอนวันละแปดแก้วนะคะ
เอาใหม่ดิอะไรนะ มันใช่เหรอวะ
ดื่มน้ำดื่มน้ำวันละ แปดชั่วโมงนอนวันละแปดแก้ว
โอเคครับตามนั้น ตอนนี้เราอยู่ซอยอะไรนะ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ อ้าว
คือก็ไม่ค่อยได้เดินสยามบ่อยใช่ไหมคะตอนนี้กำลังหาร้านอยู่ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหนก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปมั่วๆ
อ้าวกำลังหาร้าน วันนี้จะเจอไหมครับ วันนี้จะเจอร้านมันไม่รู้ อู้
นักเก็ตป่านักเก็ตป่ามากินปลาแหละ เฮ้ยหรือว่าร้านนี้
เออเออดึงไม่ไหว
เสื้อผ้าเขาก็น่ารักอยู่นะทุกคน กางเกงโยงกางเกงยีนใดๆตัวนี้ก็น่ารัก
จะถูกใจเขาไหมครับเนี่ยแป๊บนึง
กรุยกรายความกรุยกรายของ ของข้างล่าง
คุยไกล <laughs> หันมาเลย อุบา
อยากได้ ทุกคนว่าไงเราควรไหมเราควรทุบไหม
<laughs> ดีจ้ะ
มันน่ารักอ่ะเอา หนึ่งสองเย้ได้ชุดแล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
แบบถ้าแบบใส่แล้วรบกวนแบบว่าถ่ายรูปแท็กร้านให้ด้วยนะขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ
ได้ ได้ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ตอนนี้เราเดินมาสักพักแล้ว
ไม่ได้พักไม่ได้พักเล็กด้วยนะคะทุกคนพักใหญ่ใหญ่
ได้ พักใหญ่ๆ เราก็ยังหาร้าน <laughs> ร้านที่เราจะไปไม่เจอ ชื่อร้านอะไรอะไรการบูนอะไรนะ
บูลกูน
อ๋อมูลคุณโทษเขาโทษเขาขอโทษ
แล้วใบเล็กมีไหมคะ
อ๋อมีแต่ใบไซส์นี้อะ
อ๋อ
ใช่
ใหญ่
ไซส์ large
อันนี้ก็น่ารัก
ในที่สุด
ถูกเก้าพันก็ต้องสวยกว่าสิ จริงๆมีอยู่แล้วทุกคนแต่ว่า เจ็บเท้าก็เลยอยากหารองเท้า
อะไรนะ อะไรอะไรต้องสวยกว่านะ
แพงกว่าก็ต้องสวยกว่า
<laughs> อ่ะโอเค จัด
ชอบก็จัดประหยัดทำไม
เออเออเอา มันต้องอย่างนั้นแหละ มีเงินไว้ใช้
ไม่ได้มีไว้เก็บ
เออ ตอนนี้เราเดินกินเวลากันมาประมาณ เกือบสองชั่วโมง ตามหาร้าน ที่เราจะไปคือชื่อร้านกระบูนเฮ้ย
อะไรบากาลอง
อะไรวะ <laughs> สรุปลืมลืมชื่อร้านเขาแล้วนะฮะ
เฮ้ยเจอแล้วทุกคน
เฮ้ยเจอแล้วนี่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 
อยู่นี่
ร้านนี้นะฮะ
อ่านว่า บูกาบูลากูน
เออ
โอเคเลย
โอเคเลย ถูกใจเขาแล้ว
ที่สุด ว้าว ตัวนี้ดิ เอาไหม คนดูตัวนี้ดิน่ารักมาก ใส่ไปไหน
เออ ใส่ไปไหนก่อน
ซื้อไปก่อน
ซื้อไปก่อนฮะ ดี ซื้อ สวย ซื้อ ไอจีแตกนะถ้าใส่รูปมาเอ้ยใส่ชุดเมื่อกี้อะ ไอจีคือแบบระเบิดอะออกเลย มีอะไรจะบอกครับ <laughs> เราเดินกันมาสองชั่วโมง
<laughs> เราไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้เลย
เหมือนว่าเหมือนว่าร้านเขาอะนำเข้าพีเวียดนามอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคนแล้วเหมือนเราก็มาช้าไปคนอื่นก็อาจจะซื้อล่วงหน้ากันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมาถึงมันก็ไม่ค่อยมีอะไร
เออ อ่า
กลับมาเนาะ
ก็คือยังก็คือที่ถูกใจก็คือไม่มีตอนนี้
สำหรับใครที่แบบไม่ได้รีบใช้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็อยากให้ pre เอาเพราะว่า pre มันก็ มันก็ได้ชัวร์ได้แบบที่เราเลือกลองไม่ได้นะแต่ว่าเออมันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ทำมาที่นี่เราไม่รู้ว่าของเขาจะมีจะหมดหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม อืม เป็นไง
ที่พูดก็มีเหตุผล
ที่พูดก็มีเหตุผลครับผม <laughs> ต่อไปแล้วก็คงจะต้องไปหาอะไรกินกันแล้ว อยากกินอะไร
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้ ทุกคน อะไรก็ได้ แม่งโคตรเยอะเลยไอ้อะไรก็ได้เนี่ย ส้มตำไหม
เฮ้ยน่าสนใจนะ
โอ้โหต้องบอกว่าไม่เอา
ไม่เอา
อะไรก็ได้ไม่เอาไก่ย่างไหม
โอเค
ไม่เอา
ไม่เอา
<laughs>
ลังสิตมันร้ายอะขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมอะเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวอะ
นี่ครับ ติดตามชีวิตพริตตี้ก็อย่างนี้นะฮะ
คือมีเรื่องจะพูดเรื่องหนึ่งค่ะคือว่า มาเดินช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยอย่าสรรหาใส่รองเท้าที่มันแบบ
<laughs>
เนี่ยดูดิ ดูส้นดิอย่าสรรหาต้องใส่รองเท้าผ้าใบเออรองเท้าส้นเตี้ยรองเท้าแตะ
หรือไม่ก็ เออ ชิวๆ
เพราะมันเมื่อยมากตอนนี้กำลังจะหาร้านรองเท้าเพื่อเปลี่ยนรองเท้านะคะทุกคน
ตามนั้นหารองเท้าล่าสุดครับ พูดไม่ทันขาดคำไม่ทันขาดคำจริงๆ
ไม่ไหวอะไม่ไหวอะ
โหยหาความรักความเมตตา
อย่าหาทำอย่าหาทำ คน
อย่าหาทำอย่าหาทำ
ก็วาสนาผู้ใด เนาะได้รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใคร เนาะถ่ายรูปให้เธอได้นอนในบ้านฝันดี
กระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี
อุ้ย
ช็อตช็อตแรง
ช็อตแรงจัดแม่ช็อตเองด้วย
เราจะเปลี่ยนรองเท้าส้นสูงเป็นรองเท้าส้นสูง แต่ว่าสูงน้อยหน่อยดีไหม
อ๋อส่งน้อยหน่อยเพื่ออะไรฮะเพื่ออะไร
อุ้ยอยากได้คู่นี้ มากมากอยากได้คู่นี้มากคู่นี้คือน่ารักมาก ใส่คู่กับชุดเวียดนามคือน่ารัก
ดีเอา
ทุบเหรอ
เอา ล่าสุด เอาจนได้ สวย
คนเดี๋ยวเราจะมาแวะซีโฟล่ากันนะคะแต่ตอนนี้ต้องไปหารองเท้าเปลี่ยนก่อน
<laughs>
เจ็บเท้า
ก็วาสนาผู้ใด เนาะได้รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใคร เนาะ
เปลี่ยนรองเท้าแล้วทุกคน
เอาจนได้
และเดี๋ยวต่อไปเราจะไปกินข้าวกันเดี๋ยวพาไปกินข้าว
ได้
ไปกินซูชิ
ซูชิ
ถึงแล้วนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านฮอนโมโน
อืม
บอกเลยว่าฮอนโมโนที่สยามอะอร่อยมากมากินมาสยามนี้เขาก็คือมากินแล้ววันนี้ก็จะพามากินด้วย ชอบกินไหมชอบกินซูชิไหม
ชอบ
ชอบกินอาหารญี่ปุ่นไหม
ชอบ
โอเคชอบอาหาร
อะไรที่เป็นญี่ปุ่นนะชอบหมด
โอเค เอาทุกอย่างอย่างละหนึ่ง
เอาทุกอย่างอย่างละหนึ่ง
ไป สั่งแล้ว <laughs> เฮ้ย
อุ้ย
เหี้ย
อุ้ย
แล้วเนยมา อุ้ยอุ้ยโอ้โห คำนี้เค็มถูกใจใจถูกตัดค่ะทุกคน
งาม
อร่อยมาก
อร่อย คือเมื่อกี้เราเราทานอาหารเสร็จแล้วสั่งไปโคตรเยอะเลยไอ้ตามภาพเมื่อกี้เลยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าบิลเนี้ยทั้งหมดกี่บาทถ้าใครทายใกล้เคียงที่สุดคือเป็นผู้ชนะนะครับผู้แพ้คือต้องเลี้ยงไอติมครับโอเคป่ะครับ
ตังเมขอทายว่าประมาณ ห้าพัน
ผมประมาณ สี่พันแปดร้อย ครับ บอกเลยเอาใครใกล้สุดชนะถ้าใครไกลก็แพ้เลี้ยงไอติมแค่นั้นแหละ
<laughs> จบ
ง่ายๆอันเนี้ยบอกเลย
แล้วก็เสร็จแล้วเขามีของหวานให้ด้วยนะทุกคนดูดิ อันนี้คือเคนตา ลู โอ้ยหอมมากอ่ะ
หวานเจี๊ยบ อืม
อืม
อืมเป็นไง <laughs> บินมาแล้วอยู่ที่ตังเมผมผมยังไม่รู้ว่าว่ากูถูกหรือผิดหรือใกล้เคียงแค่ไหน
อยากกินไอติมรสอะไรดีคะ
ชิบหายละ
หมดยอดอยู่ที่ สี่พันแปดสิบบาท
<laughs>
ก็เลยถามว่าอยากกินรสอะไรดีคะ
กูควรภูมิใจไหมวะ ชนะผู้หญิงอะชนะผู้หญิงก็ควรภูมิใจใช่ไหม หล่อๆฮะ ทายถูกครับผม ไม่ถูกดิ เกือบถูกนะสี่พันแปดสิบพี่ทันพี่พี่ไทยสี่พันแปดแปดร้อยเอ้ยเลขใกล้เคียงเลขใกล้เคียงหาตัวไม่เจอ มาอยู่ตรงนี้นี่เองอ่ะไงต่อ
เมื่อกี้ไปลองไอ้นี่มา
ไปลองอะไร
หอมเอ้ย เออ
เอออ่ะหอม
ใช่ค่ะทุกคนหอมดี
อ่ะให้ดมหน่อยขอดมหน่อย <laughs> มาเราออกเราออกมาแล้วแต่เราก็ไม่รู้จะกินไอติมอะไร
เอออยากกินไอติมอะไรเลือกเลยเลือกเลย
เลือกเลย
หนึ่งร้อยสองร้อยพันหนึ่งหมื่นหนึ่งอ่ะวันนี้ได้หมด
เย้เท่ของจริงว่ะอันนี้ซอซอเมย์ไอติมอะไรดีครับ
แต่ระดับนี้แล้วอ่ะก็ต้องเป็นไอติมที่แบบว่าเป็นพันขึ้นอ่ะระดับ creator
เฮ้ย เป็นพันขึ้นเลยอะ สำหรับผมอะคิดไม่ออกนะ เอาให้ให้เจ้าภาพเจ้าภาพแบบเลือกให้เลยดีกว่า
ระดับ creator แล้วต้องนี่เลยเราถึงหน้าร้านแล้ว พันหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งหมื่นหนึ่งเป็นพันขึ้นอ่ะระดับ creator
เฮ้ย
ระดับ creator
เฮ้ย
ระดับ creator
เฮ้ย
ระดับเธียเตอร์
โอเคโอเค
โอเค
ไอติมแม็กก็ได้
โอเคจบ
เจ้าระหว่างรอไอติม
อิ่มมากอ่ะ
<laughs> โคตรอิ่มอิ่มจัดอะ
หนึ่งวันของตาเมก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะทุกคนมันมีแค่นี้
เดี๋ยวยังมีอีกเดี๋ยวยังมีอีกอันนี้แค่น้ำจิ้ม
มาแล้ว
ของจริงครับ
คนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง
ว่า ได้กินไอติมฟรีครับน้องๆ
เราต้องไปหาอะไรที่มัน ร้อนๆลงท้อง
แล้วเราลงท้อง
แบบฆ่าเชื้อแบบเอ้ยฆ่าเชื้อ หาแอลกอฮอล์ลงท้องอ่ะฆ่าเชื้อแบคทีเรีย
เอาแอลกอฮอล์ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปโรงพยาบาลน่าจะเยอะ
ไม่เอาแบบนั้นดิ
เออแอลกอฮอล์เยอะดีโรงพยาบาลอะขอฟรีด้วยไม่เสียตังค์
ทำไมมึงเข้าใจยากจังวะ จะบ้าหรือไง
คืนนี้ น่าจะอีกยาวไกลครับผม วันนี้เรามา
โปรดจำตังเมตอนนี้เอาไว้
<laughs> หมดจำตรงในตอนนี้เอาไว้นะครับ บอกเลยอันนี้แค่แบบน้ำจิ้มเพราะว่าเราแค่แบบมาเดินช้อปปิ้งมาเดินกินคงกินข้าวกันเดี๋ยวขออนุญาตกินติมก่อนนะเมื่อยมือชิบหายเลย โคตรเมื่อยเลย หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โดนแกง <laughs> ถ่ายวิดีโอ เลิศตังเมถ้าเป็นนักบอลนะชอบใคร
นิวเยส
อะไรนะอะไรเยสนะ
นิวเยส
นิวเยส
เออ
อยู่ทีมอะไร
แมนยูป่ะ
ฮะ
แมนยูแมนยูแมนยู
แมนยู
อ๋อแมนยูใช่ไหม
เออ
โอเคโอเคเออใช่แหละใช่ แมนยูแมนยู
บอกแล้วว่าแมนยู
เออของจริงแมนยูของจริง
<laughs>
เออเออ
อยากกินนมครกดีจังแต่ตังไม่มีสงสัยจะอดอยากกินมันมาตั้งนานนมครกโบราณโหกินตลบเก็บตังมาได้ทั้งทีวันดีคืนดีไม่เคยจะหมดคุณป้าตอบมาอย่างดีวันนี้ sorry นมครกมันหมด
มันหมกอาจจะโชคดีขายดีขายดีนะคะคงสวยอ่ะพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีอ่ะเดี๋ยวป้าแถมฟรีนะคะคงสวยอ่ะไส้ไหนอ่ะไส้ทานรักใส่พงใส่ผักจักหนักคงสวยอ่ะแต่อาหมวยไม่ชอบกินผักป้าบอกเดี๋ยวตักผักทิ้งนะหมวยอ่ะมันหมกอาจจะโชคดีขายดีนะคงสวยอ่ะพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีแถมฟรีนะคงสวยอ่ะไส้ไหนอ่ะไส้ทานรักจัดหนักนะคงสวยอ่ะอาหมวยอ่ะไม่กินผักอ่ะตักผักทิ้งนะอาหมวยอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ไหนนะ
ตอนนี้เราอยู่เดอะมูดราชพฤกษ์
สมมติเราจะพึกมาทำอะไร อ่า
กินข้าว
อ่ากินข้าวกินอีกแล้วกินอีกแล้วครับกินอีกแล้ว
สั่งส้มตำมาแล้วมันก็ต้องมีเครื่องเคียง
ต้องมีเครื่องเคียงนิดหน่อย
ใช่ไม่ใช่ข้าวเหนียวนะ แต่เป็นลำข้าว
ไม่ อ่าทำข้าวโอเค โอเค
<laughs> รอเลยค่ะว่าวันนี้สภาพกลับไปจะเป็นยังไง
เออไม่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 ต้องขนาดนั้นหรอกเราต้องสวยๆกลับเราต้องสวยๆกลับ
<laughs> โอเค
ต้องเมคณิตคิดไว
เอาอีกแล้วเหรอเริ่มเลยเหรอ อันนี้ตอนสมองยังดีอยู่นะ
เออเขาบอกกันดีคณิตคิดไวสามสิบบวกบวกสามห้า
สามสิบห้า
เฮ้ยโหเก่งว่ะ
เฮ้ย
เจ็ดสิบบวกสี่สิบ
อ้าว
ช้า
ร้อยยี่สิบ ขอ
สิบห้าบวกสามห้า
สี่สิบห้า
ถูกป่าวะ ถูกป่าวะ
อันนี้ตอนสมองยังดีอยู่นะอันนี้ตอนสมองยังดีอยู่นะ
เออ เออ
อันนี้ตอนสมองยังดีอยู่
ถ้าสิบห้าคูณสิบสอง
สามแปดเดี๋ยวนั่น
ถูกไม่ถูกไม่รู้ไปไปดูเอาเองฮะน้องน้องชอบรถแต่งไหมครับ
ชอบค่ะ
ชอบรถอะไรอ่ะ
แล้วสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
วันเกิดใคร มันเกิดใครวะ <laughs> มันเกิดใคร
Happy birthday
โอเคมันเกิดโอเค Day Happy birthday to Happy birthday มันเกิดเหรอ
ค่ะ
ถ้าต้องอธิษฐานไหม
อธิษฐานหน่อย
สา
สาธุ Happy birthday สุขสันต์วันเกิดฮะ
มันเกิดกูเหรอ ขอบคุณนะ คืออะไร
Happy birthday นะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะเป็นวันเกิดที่แบบมีความสุขมากๆเลย ตอนนี้ก็อายุ ยี่สิบห้าเต็มตัวแล้ว
โอเค
ตื่นเต้นมากเลย
<laughs>
เกลียดอ่ะ
เห็นไหมทุกคน วันนี้เรามาแกล้งตังเมนะครับผม เห็นหน้าปะ ยังเหวอเลย แต่ก็น่ารักน่ารักครับผม เรา เราเราแกล้งแบบน่ารักน่ารักครับ เป็นไง
ขอบคุณค่ะ
<laughs> Happy birthday นะตังเม
ขอให้ ได้ แฟน หล่อๆรวยๆ
จ้า อ๋อนึกว่าจะอวยพรผม
อะไรเหรอ
แต่อวยพรตัวเอง โอเค อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อ่าเกิดจริงๆวันที่เท่าไหร่
เจ็ดเมษามันผ่านไปแล้ว มันเกิดอะไรก่อน สีอะไรก็ได้บอกเลย
ขอร้องอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
คืนไม่ได้แลกกลับคืนไม่ได้แล้วด้วย
เออแล้วก็คือไม่ได้แล้ว ต้องเล่นให้หมด
ก็คือ ต้องกดนี่
ต้องเล่นให้หมดมาเดี๋ยวผัดกันเดี๋ยวผัดกัน
เอ๊ะไป
มาต้องไม่เอาไหนอยากได้ตัวไหน
คีบได้เนี่ยเรามีเยอะเดี๋ยวแจกพี่เขาคนละตัว
เออเอา
เดี๋ยว
คอนเทนต์ไป ถ้าคลิปคลิปได้แจกเลย
เดี๋ยวจะไม่เริ่มก่อน
อ่ะต้องไม่เริ่ม นี่นะครับผม เอาตัวไหนครับ เฮ้ย เฮ้ย ได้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 เฮ้ย
อ่าตามพีเตอร์บ้าง
เดี๋ยวถ้าเกิดเราได้นะครับ เราจะแจกให้หมดเลย
เฮ้ย ทำเป็นเล่น เอาวะ มา
อ่ะเนี่ยมันมันแบบกลางออกใช่ไหม
มันมันปล่อย
ไป
เหมือนมันต้องสะบัดหน่อยอะ
เฮ้ย ไป
ต้องได้แล้วล่ะอันเนี้ย <laughs> โอ้โหตัวใหญ่มากเลย
เอาวะ ตัวนี้แหละครับ เฮ้ย เอ้า ทำไมอ่ะ กด กด กดย้ำเหรอ ฮึบ กดย้ำ เฮ้ย เฮ้ย ทำไม
ไป ว้ายว้าย โอเค ถือว่าไม่เป็นผล
วันนี้ก็เป็น เป็นวันแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ติดตามชีวิตพริตตี้มอเตอร์โชว์นะครับ
ซึ่งไม่มีอะไรเลย
ซึ่งไม่มีอะไรแต่ก็ได้ความน่ารักกันไป วันนี้ผมขออนุญาตปิดคลิปแค่นี้เลยแบบ ไม่มีอะไรทั้งนั้นก็คือแบบมาแจกความน่ารักนะครับ อ่ะคิมิโนโตะไป
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
คิมิโน เจอกันใหม่ แล้วจะไปไหนยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้แค่นี้ครับ ไป บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
เปลี่ยนรองเท้า
เป็นรองเท้า <laughs>
น่ารักไหม
เลิศ
สวยตลอด
สวย เอา เอาสองอันเลย เอา เอา <laughs> ได้ เอา
อันนี้กับอันนี้
เอา
เอากี่อัน
เอาสองอัน
โอเค อุ้ยน่ารักว่ะ